ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม One Punch Man The Strongest และเราก็มาอยู่กับตัวละครไซตามะในเวอร์ชั่นก่อนที่ผมจะล่วงนะ ส่วนในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการรีวิวสกิลของตัวละครไซตามะ และก็สกิลของเหล่าตัวละครที่มีในเกม แต่ว่าเราจะไม่สามารถบังคับหรือว่าเอามาอยู่ในทีมเราได้ หรือว่าไม่สามารถเอามาเล่นได้นั่นเองนะครับผมคือเกมนี้เนี่ยนอกจากจะมีตัวละครที่เราจะสามารถเล่นได้แล้ว ก็ยังมีพวกตัวละครที่เราจะไม่สามารถเล่นได้นั่นเองนะครับอย่างเช่นไซตามะนะ แต่ว่าตัวละครเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะมีสกิลอยู่นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูสกิลของเหล่าตัวละครพวกนั้นว่ามันมีความสามารถอะไรกันบ้าง ก็เริ่มกันที่ตัวละครไซตามะเลยละกัน เป็นตัวละครที่เราจะเห็นมาตั้งแต่เกมเปิดเลยนะครับผมคือฉากตัวเรื่องของเกมเนี่ยเราก็จะได้เห็นไซตามะใช้สกิลอะไรต่างๆ มากมายนะ แต่เราก็ไม่รู้เลยนะครับผมว่าสกิลของไซตามะเนี่ยมันมี damage เท่าไหร่แล้วก็ทำอะไรได้บ้าง ก็เดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยผมจะพาไปดูสกิลของตัวละครไซตามะเป็นตัวแรกแล้วเราก็คอยไปดูสกิลของเหล่าตัวละครที่ไม่สามารถเอามาจัดทีมได้นะครับว่าพวกตัวละครเหล่านั้นเนี่ยมันมีสกิลอะไรกันบ้างนะ ก่อนอื่นเลยนะครับถ้าเราต้องการที่จะดูสกิลของตัวละครไซตามะทั้งสกิลในการโจมตีธรรมดาและก็สกิลในการใช้ ulti เนี่ยเราต้องไปดูกันในโหมดเนื้อเรื่องโหมดเนื้อเรื่องที่จะทำให้เราเห็นทั้งสองสกิลของตัวละครไซตามะเนี่ยจะเป็นโหมดเนื้อเรื่องในบทที่สองนะเพราะโหมดนี้เราจะสามารถใช้การโจมตีธรรมดาของไซตามะได้แล้วก็ใช้สกิล ulti ได้ก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับจะเป็นช่วงที่ไซตามะเนี่ยฝันว่าสู้กับเหล่าปีศาจใต้ดินนะ ไซตามะก็เดินมาแล้วก็เจอเหล่าพวกปีศาจใต้ดินนะครับผมแล้วก็ถามว่าแกมีอะไรเหรอปีศาจใต้ดินก็สวนมานะครับคืออะไรพูดจาไม่มีมารยาทพวกเราคือมนุษย์โลกที่แท้จริง
貴様らは
แล้วก็บอกต่อว่ามนุษย์อย่างพวกแกเนี่ยเรียกเราว่าพวกใต้ดินใช่ไหม
我々
ไซตามะก็ถามกลับไปนะครับผมว่าพวกเราเหรอและปีศาจใต้ดินก็มากันเต็มไปหมดเลยนะครับผมเรียกว่ามาอ้อมล้อมไซตามะเอาไว้
我々は数が増えすぎた。よって地上をいただくことにし。
และปีศาจใต้ดินเนี่ยก็พูดต่อว่าตอนนี้จำนวนพวกเรายิ่งมากขึ้นเพราะเหตุนี้เราจึงต้องเลือกมาอย่างโลกแต่ที่นี่เนี่ยก็มีมนุษย์จำนวนไม่น้อยเช่นกัน
このままでは我々の邪魔になる。
หากเป็นแบบนี้ต่อไปพวกเราแออัดกันตายแน่นอน
そこで君たちには。
ดังนั้นจึงอยากให้พวกคุณกวาดทำลายล้างอันนี้น่าจะเป็นประโยคในการพูดกับเหล่าสาวกใต้ดินของเขานั่นเองนะ แล้วก็เดินมาเปิดไซตามะก่อนเลยหมัดหนึ่งนะครับซึ่งชะตากรรมต่อจากนี้หลายคนก็น่าจะพอรู้กันดีไซตามะก็โดนสกิลมานะครับแล้วก็ตัดเข้า cutscene ไปทีหนึ่ง และทีนี้เราก็จะได้เห็นสกิลการโจมตี ulti ของไซตามะสักทีนะก็จะเป็นสกิลรูปนี้เลยนะครับจะเป็นรูปสามหมัดของไซตามะนั่นเองเดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันว่ามันมีความสามารถอะไรกันบ้างสำหรับสกิลอันนี้ก็จะเป็นสกิลที่มีชื่อว่าหมัดธรรมดาต่อเนื่องจะเอาชนะศัตรูเป้าหมายและก็จะทำให้ศัตรูรอบกายเขาได้รับ damage เอช พี สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมก็งงนะแต่เท่าที่ผมแปลมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมคิดว่ามันจะเอาชนะเป้าหมายหลักในทันทีแล้วก็ศัตรูรอบๆเนี่ยก็จะได้รับ damage จากค่า เอช พี ของเจ้าตัวละครไซตามะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าค่า เอช พี ของตัวละครไซตามะเนี่ยเท่าไหร่น่าจะเป็น infinity เลยก็ว่าได้เพราะงั้นสกิลนี้ถ้าไซตามะได้ทำการปล่อยออกไปผมไม่คิดว่าศัตรูทั้งทีมก็น่าจะหายหมดอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูแอนิเมชันตอนใช้สกิลนี้ไปพร้อมๆกันไซตามะก็ต่อยไปครับ เดินเข้าไปรัวหมัดธรรมดาและหมัดสุดท้ายก็หายและก็กระเด็นลอยไปทั้งทีม หลังจากนั้นก็จะตัดเข้า cutscene อีกรอบหนึ่งนะครับจะเป็นการโผล่มาของปีศาจใต้ดินนะ เอ้ยไม่ใช่ปีศาจใต้ดินเป็นราชาใต้ดินนะครับและเสียงนาฬิกาปลุกเนี่ยก็ดังขึ้นปลุกไซตามะขึ้นมาจากความฝันและไซตามะก็จะกระโดดขึ้นมาปะทะกับปีศาจใต้ดินนะแต่ก็โดนเปิดมาก่อนเหมือนเดิมนะครับแต่อย่างที่เรารู้กันว่าตัวละครไซตามะมันไม่มีหลอดเลือดต่อให้โดน skill ขนาดไหนก็แทบจะไม่ได้รับ damage หรือว่าไม่ตายอยู่แล้วและทีนี้ต่อไปเราก็จะได้เห็น skill การโจมตีธรรมดาของไซตามะนะครับซึ่ง skill นี้ผมคิดว่าหลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดีนะเพราะจะเป็น skill ที่เราจะสามารถกดใช้ตามด่านได้เวลาที่เราเก็บเกจของไซตามะเต็มเราก็จะสามารถกดใช้ skill นี้ได้นะครับส่วน skill นี้ก็จะมีชื่อว่าหมัดธรรมดาอาจารย์ไซตามะจะทำการปล่อยหมัดธรรมดาหนึ่งหมัดแล้วก็เอาชนะเป้าหมายที่เลือกได้โดยตรงนะคือจะเอาชนะไปเลยนะครับต่อให้จะมีตายเกิดอะไรเนี่ยก็จะไม่สามารถกลับมาจากในสนามได้นั่นแหละครับก็จะเป็นหมัดของตัวบั๊กนะครับไม่ว่าจะมี skill อะไรโดนหมัดนี้ไปก็จะหายอย่างแน่นอน และก็เรียบร้อยนะครับผมต่อยไปพวกปีศาจใต้ดินก็หน้าเหวอกันหมดเลยนะสำหรับ skill ของเจ้าตัวละครไซตามะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าเราเข้ามาดูในตรงเมนูของไซตามะเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ามันก็จะมีการบอกเหมือนกันนะครับผมว่าไซตามะของเราเนี่ยจะใช้ skill ไหนได้บ้างซึ่งตอนนี้เนี่ยมันยังมีแค่ skill เดียวก็คือการปล่อยหมัดธรรมดาทำให้ชนะเป้าหมายที่เลือกได้โดยตรงนะส่วน skill ที่สองกับ skill ที่สามเนี่ยกำลังพัฒนาอยู่นะครับแต่ถ้าจะให้ผมเดาไอ้ skill ที่สองก็น่าจะเป็น skill การปล่อยหมัดต่อเนื่องแบบธรรมดานะส่วน skill ที่สามก็น่าจะเป็นพวก skill หมัดจริงจังอะไรพวกนี้ได้รู้ skill ของตัวละครไซตามะกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราไปดู skill ของเหล่าตัวละครกีกี้ในเกมที่ไม่มีให้เราสามารถจัดทีมได้กันว่ามันมี skill อะไรกันบ้างก็เหล่ากิกี้ที่ผมพูดถึงเนี่ยก็จะเป็นพวกนี้นะครับผมปีศาจบาคุซันที่เป็นร่างนกอีกาตัวนี้นะหรือว่าปีศาจตัวนี้นะครับสีม่วงๆมีสองตาหรือจะเป็นปีศาจตัวนี้นะครับที่หน้าตาเหมือนตัวละครลิซาร์ดแมนใน The Amazing Spider-Man นะรวมถึงปีศาจอย่างไซไบแมนตัวนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าพวกลูกกระจอกพวกนี้นะครับที่มันมีในเกมแล้วก็มี skill เนี่ยแต่ละ skill มันมีอะไรกันบ้างนะเพราะผมเชื่อว่าหลายคนที่เข้ามาเล่นตามด่านก็น่าจะไม่ได้สนใจ skill ของพวกมันอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะพาไปดูแล้วกันว่า skill ของเหล่าบรรดาตัวประกอบในเกมนี้เนี่ยมันจะมีความสามารถอะไรกันบ้างและจะโกงหรือเปล่านะก็เดี๋ยวเริ่มกันที่เจ้าตัวละครไซไบแมนตัวนี้กัน skill ของไซไบแมนเนี่ยก็จะมีทั้งหมดสาม skill นะครับเดี๋ยวเรามาดูแต่ละ skill กันนะ skill การโจมตีธรรมดาเนี่ยก็จะเป็นการโจมตีธรรมดาต่อเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับจะสร้าง damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากพลังโจมตี skill ulti เนี่ยก็จะเป็นการโจมตีต่อเนื่องใส่เป้าหมายทั้งแถวนะครับจะสร้าง damage หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์จากพลังโจมตีแล้วก็จะมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทำให้เป้าหมายเนี่ยติดสถานะ damage สองรอบนะครับเมื่อโดนโจมตีเนี่ยก็จะเพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็น damage โบนัสนั่นเองนะครับ ส่วน skill passive เนี่ยหลังจากเคลื่อนไหวก็จะทำการฟื้นฟูค่า เอช พี ให้ฝั่งตัวเองทั้งทีมนะ ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ skill passive ของเจ้าตัวละครไซไบแมนในเกม One Punch Man The Strongest ต่อไปมาดูกันที่มนุษย์กิ้งก่าตัวนี้กันนะครับ มนุษย์กิ้งก่าตัวนี้ก็จะมีสาม skill เหมือนกันนะครับ ส่วนรูปร่าง skill เนี่ยก็จะเหมือนกับ skill ของเจ้าตัวละครไซไบแมนเลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูความสามารถ skill กันว่าจะเหมือนกันหรือเปล่า skill แรกก็จะเป็นการโจมตีต่อเป้าหมายรายเดี่ยวนะครับ จะสร้าง damage หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สกิล ulti เนี่ยก็จะทำการโจมตีเป้าหมายทั้งแถวแนวนอนจะสร้าง damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี และใช้ damage ของสถานะทนทานหรือว่าสถานะโล่ในการดูด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี ตัวเองแล้วก็เพื่อนร่วมทีมในแถวเดียวกัน อันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นการโจมตีแล้วก็ดูดค่า เอช พี จากโล่ของเรานะครับผมไปเป็นค่า เอช พี ให้ตัวเองนะ น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับ เพราะว่าตัวเกมแปลสกิลมาค่อนข้างงงมากๆ และสุดท้ายก็จะเป็นสกิล passive นะครับ หลังจากเคลื่อนไหวทำให้ศัตรูตกสู่พลังงาน stun นะครับ ล็อก สองจุดหนึ่ง รอบนะ อันนี้จากที่ผมเข้าใจนะครับ ผมคิดว่าหลังจากที่มันทำการเคลื่อนไหวโจมตีแล้ว แล้วก็ศัตรูเนี่ยก็จะติดสถานะ stun นะ น่าจะเป็นประมาณนี้ แต่เพื่อความชัวร์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหล่า Lizard Man พวกนี้เนี่ยทำการออกสกิลกัน เราจะได้รู้กันว่าสกิลของเจ้าตัวละครพวกนี้มัน stun หรือว่ามันจะบล็อกพลังงานอะไรยังไงบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเรามารอปู่บอมปล่อยสกิลเสร็จแล้วก็มาดูเจ้าพวกตัวละครพวกนี้เนี่ยออกสกิลกัน ตีธรรมดาแล้วก็มีไล่ตีนะครับ อ่า แล้วก็มีต่อยนะครับผม แล้วก็ต่อยมาอีกทีหนึ่งนะ แต่ยังไม่เห็น stun นะครับ อ๋อ ไม่ใช่ stun นะครับ เหมือนว่าจะเป็นการบล็อกพลังงานมากกว่า เหมือนว่าทางตัวเกมเนี่ยจะแปลสกิลมาผิดนะ นี่นะครับ พลังงานผมโดนบล็อกไปเมื่อกี้นะ แต่ก็บล็อกในโหมดนี้ไปก็ไร้ความหมายนะครับ เพราะพลังงานในโหมดเนื้อเรื่องเนี่ย มันแทบจะตันอยู่ที่ สิบสอง ทุกรอบอยู่แล้วนั่นเองนะครับทีนี้เราก็มาดูกันที่ปีศาจสองตายกันบ้างว่าจะมีสกิลอะไรบ้าง เริ่มกันที่สกิลการโจมตีธรรมดาก็จะเป็นการโจมตีธรรมดาต่อเป้าหมายรายเดี่ยวจะสร้าง damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ulti เนี่ยจะทำการสร้าง damage ต่อเป้าหมายทั้งแถวจะสร้าง damage หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตี แล้วก็จะมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายเนี่ยติดสถานะสาหัส เมื่อถูกตีเนี่ยก็จะทำการเพิ่ม damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก damage โบนัสพลังโจมตีนะ ก็จะเป็นสถานะในการสร้างกระดูกหักสีส้มนั่นเองนะครับ ถ้าเราโดนสกิล ulti ของเจ้าตัวละครพวกนี้ ส่วนสกิล passive เนี่ยหลังจากเคลื่อนไหวก็จะทำการฟื้นฟู เอช พี ให้ฝั่งตนเองทั้งทีมนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นตัวละครที่สามารถทำให้เราเนี่ยติดสถานะกระดูกหักได้เหมือนเกลวินประมาณนั้นเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นปีศาจอีกานะครับ ตัวนี้ก็จะมีบทในซีซั่นสองนะผมจำได้เพราะมีบทเด่นอยู่ จะเป็นปีศาจลูกน้องบาคุซันนั่นเอง ก็เดี๋ยวเรามาดูสกิลของมันกันสกิลการโจมตีธรรมดาเนี่ยก็จะสร้าง damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนตัวละครตัวอื่นนะครับ ส่วน ulti เนี่ยก็จะทำการโจมตีต่อเนื่องเป้าหมายทั้งแถวแนวนอนนะครับ จะสร้าง damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากพลังโจมตี และก็จะมีโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เป้าหมายเนี่ยติดสถานะอ่อนแอหนึ่งรอบนะครับ ก็จะทำให้ damage ที่ทำได้เนี่ยลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน ulti เนี่ยหลังจากการเคลื่อนไหวก็จะทำให้ศัตรูนะครับผมโดนบล็อกพลังงาน สองจุดหนึ่ง รอบนั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดสกิลของตัวละครไซตามะแล้วก็เหล่าตัวประกอบในเกมนะครับที่มีโมเดลมีสกิลแต่ว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่เคยสังเกตกันนะครับผมว่าเหล่าตัวละครพวกนั้นเนี่ยมันมีสกิลอะไรบ้าง เพราะฉะนั้นผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับเพราะตัวผมเองเนี่ยตอนแรกก่อนจะทำคลิปนี้ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับผมว่าเหล่าตัวละครพวกนั้นเนี่ยมันมีสกิลอะไรรวมถึงไซตามะด้วยนะถ้าไม่ได้สังเกตจริงๆจังๆเนี่ยเราก็แทบจะไม่รู้เลยนะครับผมว่าไซตามะในเกมนี้มันมีสกิลอื่นนอกจากสกิลไอหมัดนี้ด้วยนั่นเองนะก็จะเป็นสกิลในการโจมตีต่อเนื่องด้วยหมัดธรรมดานะก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และก็กด Subscribe กันเอาไว้ด้วยก็ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ